ค่ะร้านแหม่มสติ๊กเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นฝาท้าย ปกตินะคะ ของรถรีโว มันจะหนักหน่อยเนาะ เวลาเปิดมันก็จะ มันจะหนักหน่อย เวลาปิดอ่ะ ใช้แรงนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ที่ร้านมีตัวผ่อนแรงค่ะ รถคันนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ ตัวนี้ก็ เปิดง่ายนะคะ เบานะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตัวตัวนี้เห็นไหมคะ ไม่ต้องเจาะรถนะคะ ก็คือจะเป็นตัวขาเหล็กเห็นไหมคะ มันจะทำเป็นตัวผ่อนแรง ใช้มือเดียวปิดก็ได้ค่ะ อะไรต้องเปิดใหม่ อ่า เปิดง่ายๆเลยนะคะ ใช้มือเดียวได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใส่นี่มันใช้ต้องใช้สองมือค่ะนะคะ มันหนักมากเลย คันนี้ใส่ผ้าใบปิดกระบะด้วยนะคะ ผ้าใบเลสแคป จะมีคานเหล็กตรงนี้กันท้องน้ำให้เรียบร้อย เป็นอ่า เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะมีคานอยู่ตรงผ้าใบให้เรียบร้อยเลยกันท้องน้ำ อันนี้ก็เพิ่งใส่นะคะ ช่วยประหยัดน้ำมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ ช่วยกันปิดก่อน ก็จะเข้ารูปนะคะ อันนี้ใส่เครื่องมือเปิดกันสาดฝนฟิล์มกรองแสง ตอนนี้กำลังจะใส่กันชนหน้า สนใจติดตั้งสินค้าประดับยนต์ก็ เชิญที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ได้ทุกวันนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ